ช่วงอิสลามคือระบอบการดำเนินชีวิต สนับสนุนโดย โรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานความสันติ ความเมตตา และความปราณี ความจำเริญ จงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่อุดมไปด้วยวิทยาปัญญา มีพลังอยู่ในตัวที่จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจ และเกิดพลังทางความคิด และพร้อมที่จะปฏิบัติตามด้วยอัลกุรอาน และยังได้ชี้แนะเหตุการณ์ต่างๆไว้ให้มนุษย์ได้คิดค้นหลายๆเรื่องและหลายๆด้าน เช่นด้านประวัติศาสตร์ และวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ สารคดีวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้เลยครับ
อิสลามกับวิถีชีวิต วิถีชีวิตประจำวันของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น ดำเนินไปตามหลักคำสอนของศาสนา ครอบคลุมทุกด้านเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ เริ่มตั้งแต่ร่างกายและจิตใจ และสภาพแวดล้อมที่มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดกรอบความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบ ระหว่างสุขภาพกับศาสนพิธี เช่น การละหมาด การถือศีลอด การอาบน้ำละหมาด การออกกำลังกาย ด้านโภชนาการ การพักผ่อน การป้องกัน การรักษา การปฏิบัติตามคำสอนของอิสลาม จึงเป็นการปฏิบัติที่เกี่ยวกับสุขภาพไปพร้อมกัน คำสอนทั่วไปของศาสนาอิสลามนั้น เกี่ยวกับสุขภาพที่ได้ปฏิบัติกันในชีวิตประจำวันได้แก่ ด้านความสะอาด มุสลิมถือว่าความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธา ดังนั้น การขัดเกลาทางจิตใจมีความสำคัญ หมายถึงการตั้งมั่นต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียว และยังรวมถึงการขัดเกลาจิตใจให้หลุดพ้นจากความอิจฉาริษยา ส่วนความสะอาดของร่างกายนั้นก็สำคัญ จะเห็นได้ว่ามีกฎเกณฑ์ที่ป้องกันด้านสุขภาพกำหนดไว้เช่น การขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชาย การตัดเล็บ การแปรงฟัน การสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ด้านโภชนาการ หลักฐานด้านโภชนาการตามแนวทางของศาสนาอิสลามนั้น อาหารต้องครอบคลุมถึงอาหารทุกชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย เน้นความสำคัญของนม น้ำผึ้ง เนื้อ ผลไม้ และผักต่างๆ ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดของอาหาร รวมไปถึงไม่รับประทานอย่างฟุ่มเฟือย การออกกำลังกาย อิสลามถือว่าการมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพที่ดี เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ การรักษาความแข็งแรงและสุขภาพร่างกายของมุสลิม จึงถือเป็นการตระหนักต่อความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ หรือเป็นการปฏิบัติทางศาสนาด้วยเช่นกัน การป้องกันและการบำบัดโรค อิสลามให้ความสำคัญและเอาใจใส่ต่อเรื่องความสะอาด การบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการ การออกกำลังกายเป็นประจำ และการมีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ รวมไปถึงวิธีการในการควบคุมโรคติดต่อ เพื่อไม่ให้แพร่ระบาด สุขภาพในศาสนพิธี อิสลามนั้นเป็นทั้งกฎเกณฑ์เพื่อฝึกควบคุมร่างกายและส่งเสริมสุขภาพจิตไปพร้อมๆกัน ด้านการละหมาดนั้น มุสลิมทุกคนจะทำการละหมาดภาคบังคับวันละ5เวลา ความสะอาดถือเป็นเงื่อนไขสำคัญในการละหมาดแต่ละครั้ง คือต้องสะอาดทั้งสถานที่ เสื้อผ้าที่ใช้ รวมทั้งต้องอยู่ในสภาวะที่สะอาดด้วยการอาบน้ำ หรืออาบน้ำละหมาด ในการถือศีลอดทุกๆปี มุสลิมจะถือศีลอด1เดือน คือเดือนรอมฎอน อิสลามส่งเสริมให้มีการถือศีลอดในโอกาสต่างๆ รวมทั้งการถือศีลอดในวันจันทร์ และพฤหัสบดี หรืออย่างน้อยที่สุดในแต่ละเดือน จะถือศีลไม่น้อยกว่า3วัน ซึ่งเป็นการกระทำแบบสมัครใจ กล่าวได้ว่า การถือศีลอดมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับการสร้างสุขภาพ นั่นคือ การสร้างระเบียบวินัยต่อร่างกายด้วยการฝึกความอดทน และการปรับตัว ในขณะที่การประกอบพิธีฮัจญ์นั้นจะกระทำไม่ได้เลย หากมีสุขภาพกายไม่ดี เพราะต้องใช้กำลังกายในการหมุน การเดินที่เป็นองค์ประกอบ หรือเงื่อนไขของพิธีฮัจญ์ คำสั่งใช้ในทุกๆด้านของวิถีชีวิตมุสลิม จะเป็นการป้องกัน หากได้รับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ก็จะส่งผลดีต่อร่างกาย จิตใจ และได้ผลบุญไปจนถึงโลกอาคิเราะห์ คือโลกหลังความตายอีกด้วย
ท่านผู้ชมครับ อัลกุรอาน ถือเป็นธรรมนูญสูงสุดของมุสลิม การศึกษาหาความรู้จากอัลกุรอาน จึงเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกๆคนนะครับ เวลาในช่วงอิสลามคือระบอบการดำเนินชีวิตหมดลงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมีข้อแนะนำติชมรายการ กรุณาส่งมาตามอีเมล หรือที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ สำหรับตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ แล้วไปพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าได้เลยครับ